สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dinkum คลิปนี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบหก วันพฤหัส ฤดูร้อน เจ็ดโมงเช้า มา เรามาดู ที่เราไปจับสัตว์ อี พี ที่แล้ว เอามาให้หมด ได้หัวแจ็คมาอีกแล้ว กรงก็เก็บไปก่อนเลย แล้วก็ไข่ อะไรไม่รู้ แม็กกี้ไข่ ไป เรามาดู บอร์ด เบ่งบาน ไม่รู้เหมือนกัน ลองดูก่อน อ่า อันนี้เราทำทิ้งไว้เมื่อคืน ต้น ผลไม้เราออกยัง อ๋อ กล้วยเราออกแล้วเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บไป เราหาคุณยายก่อน คุณยายคร
เอวะเอ
ั บ
ระ
มีอะไรผมช่วยไหมครับ
อัพละบะเอ วะละบะ
คุณยายเอาอะไรครับ กินเหรอ ทำของกินมาให้ คุณยาย คุณยายกิน ผลไม้ป่ะ อ่า ลองอันนี้ดูเนาะ หรือเอาอันนี้
อัพนินิ
ที่เป็น ชา
วะ
ไหนลองดูสิ
มะ
อันนี้ได้ไหม ลองอันนี้ก่อนเนาะ
นิวะ
โอ้ได้เลยเรียบร้อย
ละบะ เอ
ได้ small glass แว่นตาเล็กๆ มา เราลองมาใส่ เนี่ย เอาแว่นดำดีกว่า ไป เก็บแว่นก่อนเนาะ โอ้ เต็มละ เดี๋ยวต้องทำกล่องเพิ่ม ต่อไปเราก็ อุ๊ย อ่า คุณเออร์วิน สวัสดีครับ มีอะไรช่วยไหมครับ Lady Butterfly เป็นยังไง เดี๋ยวนะ อ่า ผมขอซื้ออาหารสัตว์เพิ่มหน่อยครับ เอามาเลย ยี่สิบ ถาดใส่ด้วย ถาดใส่หนึ่งอัน แล้วก็ ก็อีกหนึ่งตัว ห้าพัน อ่ะ เอาชื่อนี้แหละ ไปน้องไก่ น้องลูกไก่เนาะ ไว้นี่ ต้องคลิกซ้ายเนาะ แล้วก็ ถาดอาหาร ไว้นี่ กินหมดเลย ไก่ หลังจากคุณ เอ่อ เรามาดูซิว่าคุณโอวิน ตัวนี้เหรอ Lady Butterfly เราเคยจับได้หรือเปล่า ยังไม่เคยได้เนาะ สงสัยคุณเออร์วินน่าจะอด เอาแมลงมา ไปหาคุณทีโอดอร์กันก่อน สวัสดีครับ คุณทีโอดอร์ มีอะไรช่วยไหมครับวันนี้ แมลงวันละครับ โอเคครับ ผมมีพอดี นี่ครับ แมลงวันพอดีเลยหนึ่งตัว ได้อะไรเนี่ย โรสนิกิริ อ่า เราบริจาค นี่เนาะที่เราจับมาเมื่อวาน ตะขาบหนึ่งตัว เอาไปเลยครับ คุณจอสวัสดีครับ มีอะไรผมช่วยไหมครับ วันนี้ผีเสื้อสีเหลืองหญ้า น่าจะไม่มีแหละ เพราะว่า ต้องไปจับตรงนู้นเนี่ย อ่า ไม่มีอะไรซื้อเนาะ ไป อ่า งั้นเรา แมลงขายคุณจอให้หมดเลยแล้วกันเนาะ นี่ครับ ขายให้หมดเลยครับ ขายเลย หกพันกว่า ต่อไปเก็บข้าว อยู่ตรงไหนไม่รู้ ผีเสื้อสีเหลืองหญ้าน่าจะอยู่ น่าจะแถวๆนี้แหละ อ่ะ เราทำ quest รายวันเลยดีกว่า มีขุดสี่ครั้งแล้วก็ดักสัตว์นะ ดักสัตว์เดี๋ยวค่อยมาดักตอนคืน อ่ะ เราขุดสี่รอบ อืม เอานี่แล้วกัน ตึก สอง เราหาที่เป็นรูปกากบาทเนาะ เออใช่เราต้องหาสายไฟด้วย เพื่อไปทำเสา เพื่อไป ใส่ที่เสาวาร์ป เอ่อ พลั่ว โอ้ย pickaxe ก็จะพังเนาะ axe ที่จะพังนี่เก็บไว้ อ้าว ไม่ใช่ เอา pickaxe อันใหม่ไป เอา ทองแดงไปอันหนึ่ง แล้วก็ธรรมดาอันหนึ่ง เนาะ อ่ะ เราไป ไปขุดหาสายไฟกันดีกว่า ก่อนไป รดน้ำสักหน่อย อ่ะ หมดนะ รด อ้าว กดผิด จะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้ว ไป เสร็จเรียบร้อย เติมน้ำเก็บ ไป ไปหาสายไฟกันดีกว่า นี่กากบาท ขุด เควสรายวันเรียบร้อย อ้าวอยู่ข้างๆกันเลย พลั่วเหรอ เอาพลั่วไปสำรองดีกว่า เพราะว่าพลั่วจะพังละ มีนะยังไม่ไปไกลจากบ้านเท่าไหร่ พลั่วจ๋า อยู่ไหนจ๋า อยู่นี่จ๋า โอเค ไป หาแถวบ้านก่อน เอ๊ะ แถวไหนวะ ตรงนี้ หาสายไฟ ขุดถัง ไม่มีไหมได้ได้มาหนึ่งอันสายไฟ จับแมลงไปด้วย เอ๊ะ เราลืมเก็บกล้วยเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บแล้วกันเนาะ ฝั่งนี้ไม่มีละ ไม่ใช่ไม่มีหาไม่เจอ ไป เรามาฝั่งนี้บ้างดีกว่า แถวนี้มีไหม นี่ ตรงนี้อันนึง ได้ไหม ไม่ได้ ได้แต่เกียร์ บนนี้อะ บนนี้ไม่มี เอ๊ะ นี่ตรงนี้ ไม่มี ก็ไม่มี เอ๊ะ นี่ตรงนี้ เก็บดอกไม้กลับไปด้วย กล้วย เก็บกล้วย เก็บกล้วย ตรงนี้ สับ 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 ไม่ได้สายไฟเลยเนาะ ยังไม่ได้ เดี๋ยวเราไปตรงที่เราโน้ตไว้ดีกว่าเนาะ ส่องไปเรื่อยๆ ไปทางนู้น ทางนี้ ทางนี้ ได้มาอีกหนึ่งเส้น ได้กุญแจ มาผิดทาง เดี๋ยวนะ นี่ตรงนี้ นี่ไอ้นี้อันหนึ่ง ได้ลวดมาสามอันแล้ว นี่แหละ อืม น่าจะพอละ มาทางนี้ ตรงไหนเนาะ เอ๊ะ ตรงไหนเนี่ย อ๋อ ยืนบัง นี่ ตรงนี้ อันหนึ่ง ออกคูด ไม่ได้ ตรงไปทางนี้ ไม่มีพิเคตไป นี่ตรงนี้ได้ถังหนึ่ง สายไฟ สายไฟ สายไฟไม่มี ขุดดีบุกไปก่อนแล้วกัน ทองแดงด้วย นี่ อยู่ตรงนี้ ไม่ได้สายไฟ ไม่ได้เหมือนเดิม แมลงวัน ไม่เอาไว้ก่อน นี่กากบาท นี่ เอาขูด อันนี้ไม่ใช่ผีเสื้อ สีเหลืองหญ้า จำได้ว่าเคยจับแถวๆนี้นะ อุ๊ย เต็ม อืม เราปล่อยผีเสื้อไปก่อนแล้วกัน จำได้อยู่แถวๆนี้แหละ มีไหม วันนี้ล่ะ วันนี้มีไหม เลดี้บัตเตอร์ฟลาย อ๋อ อยู่นี่ ไปเหยียบ ไปเหยียบกากบาททั้งนั้น ไม่ได้สายไฟ ขุด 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 อ่า ได้สายไฟมีหนึ่งเส้น นี่ตรงนี้อันหนึ่ง ไม่ได้ ตรงนี้ นี่ ไม่มีสายไฟ ขุดถัง ขุดถัง อ้าว ของเต็ม เอา อืม อืม นี่นี่นี่เจอแล้ว เจอแล้ว เอาอันนี้ออกไว้ เอ่อ มา ผีเสื้อ สีเหลืองหญ้า ผีเสื้อ สีเหลืองหญ้า เต็ม จำได้อยู่แถวแถวนี้นะ เดี๋ยวจะหาอีกตัวก่อน ถ้าเจออีกตัวก็จับไปเผื่อ เอ๊ะ ไม่ใช่เนาะ ตัวนี้ไม่ใช่ กี่โมงละ โอ้ เจ็ดโมงแล้วเหรอ เดี๋ยวกลับดีกว่า วันนี้ได้สายไฟมาสี่อัน อันนี้ไปส่ง quest เนาะ ส่ง quest ให้ใครเนาะ เดี๋ยวนะ quest ให้คุณจร โอเค ไปได้เวลากลับบ้าน สำรวจไปด้วย อ่า ได้สายไฟเพิ่มมาอีกหนึ่งเส้น วิ่งกลับบ้านทางนี้แหละ ไปกลับบ้านจ้า ทางไหนต่อนะ ทางขวา ได้หนึ่งเส้น นี่ กากบาท นี่นี่ตรงนี้ ปึ๊บ กุญแจเก่า หึ ติดติดกันเลยเหรอ สองทุ่ม ยี่สิบละ เก็บดอกไม้ไปด้วย ไปทำชาเนาะ เดี๋ยวทางไหนต่อนะ โอเค ตรงไปเลยทางนี้ ไม่หาละ ไปดีกว่า รีบกลับบ้าน สองทุ่มครึ่งแล้ว วิ่งวิ่งอ้อมวิ่งอ้อม เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาหาเพิ่ม เอาเลยเลย ผิดทาง มาแล้ว กลับถึงบ้านแล้ว คุณจอนครับ ผมเอาแมลงผีเสื้อมาให้ ให้ได้เนาะ แต่ลองคุยอีกรอบสิ นี่ครับ กว่าจะจับได้ เอาไปเลยครับคุณจร เตียงสีขาว ไปสามทุ่มแล้ว เอาละครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาต่อคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ สวัสดีครับ